สวัสดีจ้า ลูกอิสานกาญจนบุรีจ้า คลิปนี้ลูกอิสานสิพาพี่พาน้องมาดักหนูจ้าพี่น้อง ดักหนูนาจ้า เดี๋ยวเรามาหาทางก่อนเนาะพี่น้อง หาทางหนูก่อน เราก็ใส่กับดักเอาจ้า ลูกอิสานมาบ้านพี่น้อง มาบ้านที่กาญจนบุรีจ้า น้องก็เลยพาชวนมาดักหนูจ้า เราหาทางหนูก่อน หาขวยหนูก่อนพี่น้อง แล้วเราค่อยดักจ้ะ พุ่นละน้องเพิ่นกำลังหาทางอยู่ เนี่ยพี่น้อง หูหนูจ้ะ เดี๋ยวรอน้อง ให้เพิ่นเอากลับมาดักด้วยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง มีตั้งหลายหูด้วยจ้ะ นี่ขวยหนึ่งพี่น้อง ขวยใหญ่หูใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง ขวยเพียบเลยจ้า หูหนูพี่น้องเขาสิโตใหญ่ค่ะ มีแต่ขวยหนูด้วยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายน้องใส่กับดักจ้ะ มาหาทางหนูมาเจอผักขะแยงพี่น้อง มันนะถ้าผุนปัญหาทางหนูจ้ะ ผักขะแยงพี่น้องหลายคัก
หลายหลาย
คนน่ะถ้าแม่เพิ่นเก็บผักขะแยง
ผักขะแยงผักขะแยง
มาหาหนูเลยผักขะแยงเด้อ
ผักขะแยงเด้อพี่น้องเด้อหลายแห้ง
<laughs>
หลาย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 เป็นป่าเลย หาผักขะแยง
อ่าใส่หมกปลาซิว
บอกว่าเอาวิ่งมานำ
เอาผักขะแยงไปใส่หมกปลาซิว
บอกว่าเอาวิ่งมานำนี่สิหาหีวิ่ง มันไปสู้ยังยาก
เนี่ยพี่น้องผักขะแยงทั้งนั้นเลยจ้ะ หอมมากเลยพี่น้องผักขะแยงจากธรรมชาติ เก็บไปใส่หมกปลาซิวไปใส่อมไปไปใส่อมปลาพี่น้อง
ด่านไม่ใหม่
โอ้งามคักดอกสีม่วงพี่น้องผักขะแยง พวกนี้พี่น้องผักขะแยงงามงาม
งามแห้งงามแห้งงามแห้งพี่น้องเอ้ย เออ
ลักโซ่ผักขะแยงมึงล่ะ พี่น้องผักขะแยงงามบ่ น้องสาวก็เก็บได้กำบางใหญ่หนึ่ง พากันมาหาหนูก็ได้ผักขะแยงเด้อพี่น้องมาหาทางหนูจ้ะดักหนู เดี๋ยวมื้อแลงสิไต่เขียดพร้อมพี่น้อง
ไอ้จุกเห็นปลาดุก ไอ้จุกตัวเปล่าก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ผักขะแยงใส่หมกปลาซิวใส่แกงหน่อไม้ใส่ต้มปลาเด้อพี่น้อง
จิ้มตาได้ฮะ
จิ้มตา ดวงอาทิตย์กำลังสิตกดินงามๆพี่น้อง แสงเข้าตาเด้อจ้ะ <laughs> บรรยากาศพี่น้อง พาลูกหลานพากันมาเล่นทุ่งนามาหาดักหนูจ้ะ ลูกหลานพี่น้องหลายบ่ลูกหลานบ้านลูกอีสาน พากันมาเล่นทุ่งนามาหาดักหนูจ้ะพี่น้อง มาหาดักหนูหรือมาเลี้ยงก็สิไต่เขียดด้วยจ้ะ มันพากันมวนป่ามาเฮียน ส่วนกันมาดักหนูมาทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศบ้านลูกอีสานงามบ่จ้าพี่น้อง มาหาหนูก็มาพอปลาขอนเด้อจ้าพี่น้อง จับปลาเข็งหน่อยจ้าพี่น้อง
แม่ปลาคือว่อนหลายแท้บัดเนี่ย
บักหอยกับพี่นี่บักหอย บักหอย
ปลาปลาคือว่อนหลายแท้เนี่ย
ไอ้จังหวะให้จังหวะไปเอาหวินสิ
ไปเอาสวิงอยู่จ้าพี่น้องเดี๋ยวสิมาสอนปลาซิวหน่อย
นี่ละว่ามันดิ้นช่วงนั้นอยู่นี่แหละ
พากันมาอันดักหนูมาเห็นอันนี้บ่อปลา ซิวหน่อย
<laughs> มาดักหนู
บักหลายเขา
ได้ปลาขอนพร้อมได้ปลาขะแยงพร้อมโอ้ได้หลายอย่างพี่น้องเอ้ย ถ่ายทางนี้ชัดอยู่บ่บ่สู่แสง ถ้าคุณสู่แสงบ่ค่อยชัด
อุ้ยบ่หอย
เอารองเท้าบูทก่อน
เอาบักหอยน้ำเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ารักเออเออมองมองมองมันหล่อนบัวบัวอยู่นั่นน่ะ
นี่หยังอ่ะ
ของภายใหญ่ตัวนี้มาเด้ ข้าวส่วนมันจะสิบ่แลนเข้าข้องอันใต้นี่บ่แม่
พอดีละสวิงมาให้ผู้ใดลงแล้วลงเลยเด้อ
อุ้ยปลาอันนั้นโคแน่เลยอันนั้น
เจอหอยเอาหอยเจอปลาเอาปลาเจอปูเอาปู
มันเลอะ ถือถือ
นี่นี่นี่ทั้งปลาทั้งหอย อย่างนั้นนะปลาเค็งบ่
อืม
ปลาเค็งกับปลาเค็ง มันบ่มีสอง
<laughs>
หอย นะกินตรงนี้ นะน้ายินเนี่ยนะ มันดิ้นอยู่น่ะ จับมันไหม
อย่าให้เกิบออกอย่าให้ตีนออกจากเกิบเด้อ
เอา
มาแล้ว
ถอดรองเท้าเลยเหรอ
มาแล้ววะ มาแล้ว
<laughs> รองเท้าติดที่โคนยกไม่ออก
อีหยังนั่นนะ
บางบางใบ
ไปเอาปลาคอตัวผุนติล่ะ
รองเท้าอ่ะโอ้ยกางเกงไงทกคืนทกคืนกางเกงอ่ะ
น้องเก่ามึงลงไปนะนะอันนี้บ่ได้นะลูกนะนะเดี๋ยวหนูลงไปนะนะจมนะแบบนี้เอา เอา
เห็นปลาบ่อนบ่พี่น้องถ่าสวิงอยู่จ้าร้านไปเอาสวิง มาสอดปลาซิว
มามาดักหนูมาพ้อบ่อปลาซิวพร้อม
<laughs> มาดักหนูฝอบอปลาซิว บรรยากาศทงหน้าย่ามแรงเด้อพี่น้อง มาหาดักดูกับน้องจ้ะ น้องพามาดักหนู ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ พุ่นนะเพิ่นกำลังดักกันอยู่พุ่นพี่น้อง พุ่นนะ ซูมให้พี่ให้น้องเบิ่งเสือแดงๆดำๆเนี่ยพี่น้อง น้องเพิ่นกำลังห่างหนู ลูกอีสานบ่ลงไปจ้ะมันหก เราเบิ่งทางหนูแล้วก็เอา กับดักไว้จ้ะแล้วเขาก็ค่อยมายามทีหลัง เพิ่นพากันใส่รองเท้าบูทลงไปลูกอีสานบ่ลงไปน้ำดอกจ้ะ มาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพิ่นนะเพิ่นพากันหาทาง หาทางหนู เวลาซูมมันก็บ่ค่อยชัดเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งผลงานเด้อพี่น้อง ว่าสิได้หนูบ่ ทางนี้ก็เป็นทุ่งนา ทางพุ่นก็เป็นป่ายางเด้อพี่น้อง ดวงอาทิตย์ก็ตกตกเขาไปแล้วจ้ะ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว พี่น้องเห็นน้ำบ่ มีปลาขอนพร้อมเด้อพี่น้อง อ้าวพี่น้องสวิงมาหอดก็มืดแล้วจ้ะ ส่องไฟฉายสอนเอาเลยจ้ะพี่น้อง <laughs>
โอ้ยมันเน่ามันตายหมด
ส่องไฟฉายสอนเอาปลาซิวเลย
ไอ้แบ๊ก นะ มาฟังนี่ เสียงไฟวะ
ตอนอะไรนะ
สอนมันสี่ตัว
ได้บ่ล่ะแม่
ไม่มีหรอก
นี่จะป่าตาย
<laughs> คือจังอัน ตอนดวงอาทิตย์บ่ทันตกดินคือจังบ่อนอยู่
บ่อนที่ดี
มันอยู่ฝั่งนั้น
อืมอยู่ตรงนี้เนี่ย
มันอยู่ฝั่งนั้นเดินไปเรื่อยๆไม่เข้าไม่ได้
เดี๋ยวลงลงเข้าท่อไปนะ เอาถ่ายก่อน ได้ท่อเล็ก
มันมุดลงขี้โคลนเบิดแล้วมั้งนี่
นี่ใครจะทำเขาทอ ตัวไม่มีใครเข้าได้
อะไรว่ามันฮุบเยอะแยะ
ก้าวส่องไฟฉายลูก ก้าวเออส่องไฟฉายให้ยายมน
ฮะมันฮุบเยอะแยะมันไปไหนหมดอ่ะ
เหยียบได้ปลาแล้ว
เออ
พวกเขาสวิงเหยียบเอาเลย
พูดจะบอก
เออเหยียบเอาเลย
นี่ไผ่มุดท่อ ฮะเนี่ย ไผ่มุดท่อ
บ่มีเด้อล่ะลูก
ก็บ่ถือกอ่ะ
เอ้า หนูอยู่ฝั่งนั้นได้ยินเสียงน้ำไปอยู่
เอาแล้วทำไมตอนเย็นปลามเยอะวะ
ใช่เมื่อตอนเย็นน่ะ ปลาบ่อนเยอะแยะเลย
แล้วก็สอดลังๆเที่ยวสอนลังๆไปมั้ง
มันหมุดขี้โคลนเบิดแล้ว
ถือบอกว่า มันก็ชุดที่ปักแท่นนี่แหละ
พอสวิงมาปลาหายพี่น้อง
นี่แหละหลุมนี่หลุมนี่มันเลิกปลา
<laughs> มืดละปลาลงขี้โคลนเบิดแล้ว
แต่เรานั่นนะฮักออกมาน้ำนะ
หลุมนี่ปลาอยู่ดีดี
เอาพี่น้องปลาคอนสอนพ่อได้อยู่จ้า
อีหยัง
ได้กระปูพร้อมเด้อพี่น้อง
ที่ท่ายังอีกอ่ะ
มาทำเฮ็ดจังไดได้เนาะซำนี้ก็ดีแล้ว
ต้องสิมา ต้องสิมา
เออมาคำพี่น้องได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเอาถารุ่นหนูกันเนาะจ้าพี่น้องว่าสิเป็นยังไง บ้างกับดักไว้แล้วจ้า
ทีดี
พี่น้องผลงานการดักหนูได้แล้วตัวหนึ่งจ้า เดี๋ยวสิจัดการเลยดิ <laughs> เผาเลยพี่น้อง
มันยังไม่ดึก
อันนี้ตัวแรก อันนี้ตัว
อันนี้ล้นขนพี่น้อง ตัวแรกล้นขนไปแล้วนี่ตัวที่สองจ้า
ไปลูก
เอาตัวที่สามพี่น้องคืนนี้จ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะจ้าว่าคืนนี้สิได้จักตัวพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่เลยจ้า
ได้
เออ
ชิงแชมป์ประเทศไทยด้วย
ไอ้เหี้ย
ล้นหนูพี่น้อง
เข็มสองก็เสร็จเลย
ร่นหนูข้ามมองนี่นี่เขาเอิ้น
ตาย
ล้นล้นหนูข้ามหมองเลยพี่น้อง
ร่นหมูข้ามมอง ได้มากก็เฮ็ดสดๆเลย
ได้มากเฮ็ดสดๆเลยจ้า
ร้อนๆเลยค่ะร้อนๆนี่ค่ะ
ร้อนๆเลยค่ะ
เห็นไหมกองไฟ
ถ้าบ่เชื่อกันเนี่ยเบิ่งรถทาง
เออ
เห็นกองไฟหรือเปล่าคะ
ปลานี่มีแต่ สดๆอีหลี
ล้นถอนขนเลยพี่น้อง กำหมองเลย
ไม่ว่าบ้าเหรอวะ
ตัวที่สี่จ้ะพี่น้อง หนูตัวที่สี่
แม่
ไปยามมาจ้ะ
จ้าจ้า
ใส่กับดักไว้เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามายามต่อจ้ะพี่น้อง
ได้ตัวเดียว
คุณใช้ได้ตังค์ที่หยิบจริงๆวะ
กลับบ้านแล้วจ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นมายามใหม่จ้ะมื้ออื่นเช้า
ใส่ได้อยู่มือเสามือยาม ไป
ผลงานการยามหนูยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง ไปยามหนูได้สามตัวจ้ะตอนเช้า เอาคลิปหาหนูก็จบซ้ำนี่แหละเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า
ได้ได้
ลูกอีสานฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกอีสานกาญจนบุรีนำแน่ด้วยจ้า
โอเคอยู่
สวัสดีค่ะ